ก็จิขออนุญาตออกมาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มีน้องๆมาเพิ่มเติมให้น้องๆแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะทุกคนค่ะ
ได้
เชิญเลยครับผม
โอเคเชิญเลยค่ะน้องสองคน
ครับผม สวัสดีครับ ผมพอนะครับ เล่นเป็นน็อตเป็นเพื่อนเบฟ มาในทีมตำรวจ ทีมตำรวจใช่
สวัสดีครับ ผมเบฟน้องพิการครับ
ขออนุญาตสอบถามน้องๆก่อนเลยนะคะรุ่นพี่นะคะน้องๆสองคนขากับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรก
ยังไงคะแต่ เป็นบทบาทก่อนดีกว่าที่แต่ละคนได้รับ character เป็นอะไรอย่างไรแล้วก็ความตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ของผมก็จะเป็นแบบหนอนหนังสือหน่อยครับ แล้วก็ความตื่นเต้นสำหรับซีรีส์นี้ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมเลยครับใน GMM แล้วก็ในชีวิตผมด้วย
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงคะเก่งไหมคะ
อ่า
เก่งมากน่ารักไหมคะ ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ น้องพอเลยลูก
ส่วนผมเล่นเป็นน็อตครับ เป็นเพื่อนเบฟไม่เพื่อนหรือเปล่า
ว่า
เอ้ย เอ้ย
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ให้
ใช่
พี่ๆยืนยันอันนี้เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เบฟ
เพื่อนกันภาษาอะไรนะครับ
ว้ายเพื่อนกัน
แล้วแต่คนจะคิดเลยครับ
ครับ
แต่น้องพ่ออยากเป็นอะไรครับ
เพื่อนเพื่อน
เป็น
โอ
เพื่อน
เพื่อน้ ใช่ไหมคะกับซีรีส์
แล้ว
ใช่
แล้วเบฟอยากเป็นเพื่อนเขาไหมครับ
อยากครับอยาก
อ่า
โอ้ยร้อนเลยร้อนเลย
แล้ว
ค่ะ
เอาละ
ค่ะก็เป็นเพื่อนกันหมดทุกคนแหละค่ะบนเวทีนี้ไม่มีใครเป็นอะไรกันหรอก
จริงครับ
จริง
อ่ะหนูน้องพอลูกกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ The Heart Killer ได้มาเล่นเป็นยังไงตื่นเต้นไหมกับพี่ๆต่างๆนานา
ตื่นเต้นมากเลยครับ จริง ๆ อันนี้ก็แบบพอก็เล่นไปแค่ซีนสองซีนอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็เป็นซีนที่ผมพูดระดับหนึ่งก็ตื่นเต้นพี่เขาก็ช่วยบอกว่าแบบ พอใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างนี้ ใช่ตื่นเต้นอ่ะ
เก่งไหมคะ น่ารักไหมคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกคนหนึ่งได้ไหมเอ่ย ได้นะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องเคนและก็น้องพอลด้วยนะคะ
ครับ
และปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งค่ะให้กับรุ่นพี่ทั้ง4คนนะคะเฟิร์สข้าวตังและจุงดังค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็น Final EP ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยคุณผู้กำกับของเราขออนุญาตเชิญคุณผู้กำกับออกมาร่วมพูดคุยนะคะคุณโจทิชากรค่ะ
โอ้โห เฮ้ย
เจ
ขอโทษนะ
เราวันนี้เราแต่งตัวมาดูไททศมากเลยอ่ะ
นึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งออกมานึกว่าบูโน่มา
เอ้ยบรูโน่อาจจะไม่มา
แต่ บูโน่ไม่มาพี่โจ้มา
เขินเขิน
นะคุณโจโจ้ค่ะวันนี้ค่ะเราจะได้ดู Final EP แล้วค่ะ The Heart Killer ค่ะ
ใช่
ทำไมห้ามพลาดเลยกับ Final EP ในวันนี้คะ
ก็รู้สึกว่า <laughs> เหมือนแบบร้องไห้กันมา 2 EP ตอนปลาย EP 10 EP 11 แล้วโดนด่าบอกว่า เฮ้ย ไหน romantic comedy ที่สัญญาไว้
เออ
วันนี้ romantic comedy จริง ๆ สัญญา วันนี้เดี๋ยวได้อิ่มเอมกันแน่อะ
คุณสัญญาแล้วนะ
สัญญาสัญญา
คุณอยู่ตรงที่นี้คุณอยู่บนเวทีนี้ คุณมองไปด้านล่าง
โอเค โอเค
แฟนๆมากันเยอะมาก
ถ้าโกหกเดี๋ยว ไม่รู้อะลงโทษได้เลย
<laughs> นะคะอ่ะอันนี้ใน
ทำให้เจ็บทั้งตัวทั้งหัวใจได้เลย
จ้ะ
เออ
ในมุมมองของผู้กำกับนะคะในมุมมองของแต่ละคู่แต่ละคนกันบ้างล่ะใน Final EP นี้เราจะได้เห็นอะไรกันบ้างคะอ่ะเป็นจุงดังก่อนก็ได้
<coughs> ได้เห็นอะไรก่อนใช่ไหมครับ
ถูก
จริง ๆ มันมี unseen ด้วยนะ
อ๋อ หนูจะเข้า unseen เนาะ
คือทุกคนอยากดูไม่รู้ทุกคนอยากดูหรือเปล่าแต่
เออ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 
มันจะมีซีน unseen นะครับที่แบบไม่ได้ฉายในแบบเรียกว่าไงทีวีทั่วไป
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ตัดมา on อะเรียกง่ายๆทุกคนอยากดูไหมครับ
เออ เขาเรียกว่าน่าจะเป็น Director Scene ที่คุณโจโจ้เนี่ยคัดมาแล้ว เป็นซีนที่ไม่ได้มีฉายในซีรีส์ที่ฉายไปในแต่ละตอน
คือจริง ๆ เรื่องนี้เราถ่ายกันเยอะมากอะเออแล้วบางทีมันก็
ค่ะ อืม
อ่ะซีนนี้มันไม่ได้ใช้ซีนนี้ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยมีบางส่วนอยู่ครับ
จ้ะ ค่ะ วันนี้เอามาให้ดูกันหน่อยนะคะ
นะเออ
สามารถไหมอ่ะโอเค งั้นไปดู Director Scene ในวันนี้กันค่ะ
ไม่มีที่ไหนนะบอกไว้ก่อน
มา
No way.
น่ารักมาก
อ๋อซีนนี้ซีนนี้
ทำไมถึงชื่อโฮมกับเลิฟอะ
อ่ะเดี๋ยวดูซีนนี้เป็นซีนที่พี่เฟิร์สเขา
ก็ตัวนั้นน่ะ เป็นตัวแทนของคุณที่เป็นความรักของผมไงผมก็เลยตั้งชื่อว่า
นี้ของเฟิร์สข้าวตังคือจริงๆเรามีเรื่องแมวอยู่ในนี้ด้วย แต่พอตอนเราถ่ายจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมน้องแมวได้
อ่า
นอกจากว่าน้องแมวเขาก็แบบวิ่งไปวิ่งมาจนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะ มันจำเป็นต้องตัดออกแล้วเสียดายจริงๆเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายฉากแมวตรงนี้แล้วเนี่ยก็เป็นคนแบบรักแมวมากพอถ้าแมวแบบดูไม่มีความสุขเนี่ยเราก็จะแบบอย่าเลยอย่าบังคับน้องอะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่
พี่โจ
เงี้ยเสียดายอย่างงี้
า
พูดตรงๆนะ ถ้าผมเป็นแมวอ่ะผมจะบอกว่ากูมาทำอะไรที่นี่วะ
ใช่ใช่เออจริงๆก็คือเสียดายเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของสองคนนี้ด้วยเอออะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแสดงว่าคือซีนของจุงดังเนี่ยได้ใช้แทบจะ
อาค่ะ
หมดทุกซีนเลย่ สองคนนี้ถ่ายอยู่แค่ซีนนี้เออ
อืม เออ เป็นซีนน้องแมวนี่เอง ถือว่า
ใช่
เราถ่ายเก็บไปดูกันสองคนได้ไหมเฟิร์สข้าวตัง
วันนี้ดูไปเกือบ 2,000 คนแล้วครับที่อยู่ที่นี่ ยังไงช่วยเก็บเป็นความลับกันหน่อยนะครับทุกคน
<laughs> นะคะ โอเค อ่ะ วันนี้ยังเหลืออีกหลายซีนค่ะ ที่จะได้ดูกันนะ EP ในวันนี้นะคะ ให้แต่ละคนฝากหน่อยดีกว่าค่ะว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างใน Final EP ในวันนี้ค่ะ
ครับก็จริงๆ เรายังเหลืออีกหลายฉากมากๆนะครับถ้าจากที่เห็นใน teaser อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นว่าสองพี่น้องนักฆ่าได้เข้าคุกไปแล้วครับใช่แล้วทีนี้สองเพื่อนซี้เขาก็ตามเข้ามาครับใช่แต่ว่าเรื่องมันจะจบแค่นั้นหรือเปล่า มีหนึ่งซีนที่ใหญ่มากที่ผมอยากให้ทุกคนดูใช่เพราะว่าผมชอบมากซีนนั้นถ่าย 6 ชั่วโมงมั้งครับซีนเดียวซีนเดียวน่าจะ 6 ชั่วโมงพี่โจนานมากกว่านั้นนะใช่ไหมครับก็อยากฝากทุกคนด้วยใครอยากฝากซีนอะไรอีกไหมครับ
ทุกคนนะครับต้องดู episode สุดท้ายนะครับ เพราะว่าซื้อบัตรมาแล้วผมเชื่อว่าจุดจบของเรื่องนี้จะ happy ending อย่างแน่นอนครับผม ใช่ผมเชื่อว่าทุกตัวละครมีเหตุผลของตัวเอง แล้วก็มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน หวังว่า
เริ่มเศร้าละเริ่มไม่ happy
อย่าดึงเศร้าอย่าดึงเศร้าอย่าดึงเศร้า
ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้า
เอ๊ะหรือเศร้านะ
เดี๋ยววันนี้ถ้ากลับบ้านเสร็จผมลง IG ใช่ไหมผมไม่ใช้เพลงเศร้าแล้วเดี๋ยวผมใช้เพลง happy ให้ทุกคนครับ
ค่ะหวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขไปกับ EP สุดท้ายของ The Heart Killer เขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่านะคะ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทุกคนและผู้กำกับอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมนะคะ Final EP กันพร้อม ๆ กันในวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้ชมไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะ อย่างที่พี่โจได้บอกไปนะคะ น่าจะเป็นเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะ น้องๆนักแสดงด้านหลังได้เลยค่ะ ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ถ่ายด้านนี้ก่อนรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็สลับอีกฝั่งหนึ่งรูปหนึ่งนะคะอ่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชม Final EP พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Let's watch it.
Enjoy.
It's showtime.
厉害厉害。